สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 20 ตุลาคม 2024 นะครับ ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 9 นาทีนะครับผม ฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือไทยลีก 2 ประจำนัดสุดสัปดาห์ที่ 19 ถึง 20 ตุลาคม 2024 ถึง 25 นะครับ จบลงไปแล้วนะครับ ล่าสุดวันนี้มีแข่งอยู่ 4 คู่นะครับ มีแข่งอยู่ 4 คู่นัดสุดสัปดาห์ จันทบุรีนะครับ เปิดบ้านเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปได้ 3-2 นะครับ สุพรรณบุรี FC นะครับ เปิดบ้านแพ้กับพัทยายูไนเต็ด 0-6 นะครับ แล้วก็เกษตรศาสตร์ FC นะครับ เก็บแต้มได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เสมอกับอยุธยายูไนเต็ดไปได้ 0-2 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนนะครับ แล้วก็ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านแพ้กับบางกอก FC ไป 2-3 นะครับทำให้บางกอก FC นะแต้มทะยานขึ้นมาเลยนะครับ ขณะนี้อยู่ลำดับที่ 6 นะครับนะวิ่งจากลำดับที่ 10 กว่ามาอยู่ในลำดับที่ 6 นะครับ ตามแต้มที่ได้นะครับ ก็มาสรุปผลตารางคะแนนดังต่อไปนี้นะครับ แพร่ยูไนเต็ดนะครับ แข่ง 9 ชนะ 8 เสมอ 1 ยังไม่แพ้นะครับ มีอยู่ 25 แต้มนะครับนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ ที่ 2 นะครับชลบุรี FC นะครับ ฉลามชลนะครับ แข่ง 9 ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ มีอยู่ 19 แต้มนะครับ อันดับ 3 มหาสารคาม SBT นะครับ แข่ง 9 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ มีอยู่ 16 แต้มนะครับ อันดับที่ 4 อยุธยายูไนเต็ดนะครับ แข่ง 9 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 มีอยู่ 15 แต้มนะครับ ล่าสุดก็เสมอนะครับ เสมอกับลำดับที่ 5 คือเกษตรศาสตร์ FC นะครับ เกษตรศาสตร์ FC ตามมาเป็นลำดับที่ 5 ของตารางนะครับ แข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 14 แต้มนะครับ อันดับที่ 6 นะครับหลังจากได้ 3 แต้มวิ่งขึ้นมาเลยครับ บางกอก FC นะครับ แข่ง 9 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 13 แต้มนะครับ อันดับที่ 7 เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ แข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 12 แต้มนะครับ ตามด้วยศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับหล่นลงมานะครับ หลังจากเก็บแต้มไม่ได้ 2 นัดรวดเนี่ย หล่นลงมาอยู่ที่ 8 แล้วครับ จากที่ 4 นะครับ มาลงมาที่ 8 แข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับ มีอยู่ 12 แต้มนะครับ พลังการ FC นะครับ แข่ง 9 ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 2 นะครับ มีอยู่ 11 แต้มนะครับ ตามด้วยลำปาง FC นะครับ แข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 11 แต้มนะครับ อันดับที่ 11 โปลิศเทโรนะครับล่าสุดก็ยังแพ้อยู่นะครับ โปลิศเทโร แข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 11 แต้มนะครับ ตราด FC นะครับแข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 11 แต้มนะครับล่าสุดก็เก็บได้ 1 แต้มนะครับตราด FC ตามมาด้วยนครศรียูไนเต็ดนะครับแข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4นะครับมีอยู่ 11 แต้ม ล่าสุดก็ยังแพ้อยู่ครับแพ้ 2 นัดติดติดแล้วนครศรียูไนเต็ดนะครับอันดับที่ 14 นะครับที่ถล่มสุพรรณไป6-0 นะครับ พัทยายูไนเต็ดนะครับแข่ง 9 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 3 นี้มีอยู่ 10 แต้มนะครับ อันดับที่ 15 จันทบุรีนะครับ ที่เปิดบ้านเก็บ 3 แต้มไปได้นะครับแข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 5ครับมีอยู่ 10 แต้มครับ2นัดเนี่ยโอ้เก็บได้เต็มเลยครับ 6 แต้ม อันดับที่ 16 นะครับสมุทรปราการซิตี้นะครับแข่ง 9 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 9 แต้มนะครับ อันดับที่ 17 ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับแข่ง 9 ชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 2 มีอยู่ 9 แต้มอุ้ยไม่น่าเชื่อนะครับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ จริงๆนะเป็นทีมที่ใหญ่นะครับชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ย อันดับสุดท้ายครับบ๊วยของตารางเลยครับสุพรรณบุรี FC นะครับเป็นยุคตกต่ำเลยหรือเปล่าเนี่ยแอดมินไม่แน่ใจนะครับ แข่ง 9 นัดเก็บได้ 1 แต้มนะครับ แพ้รวด 5 นัดเลยครับจากสถิติและผลงานนะครับก็ทำให้อยู่ในลำดับสุดท้ายของตารางนะครับ ในสไลด์ที่ 2 นะครับ แอดมินสรุปทั้งหมดของนัดสุดสัปดาห์นี้ไว้นะครับผม ผลการแข่งขันทั้งหมดก็ติดตามรับชม กันได้นะครับ cover ด้วยดนตรีสั้นๆ 1 นาทีนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ